สำหรับคลิปนี้ก็สิมาเล่หลังแบ่งงัวให้พี่น้องไปเลี้ยงเป็นงัวส่งฟรี200กิโลเมตรแล้วก็บริการเก็บเงินปลายทางนะครับพี่น้องครับไกลก็200กิโลเมตรก็ส่งครับพี่น้องครับ ที่เห็นยืนอยู่หน้าวิดีโอผมนี่งัว4ตัวครับ เป็น ตัวเมีย3ตัวผู้1ตัวผู้ตัวหน้าขาวครับพี่น้องครับเดี๋ยวผมสิอธิบายพอสังเขปให้ทราบกันครับพี่น้องครับ ตัวเมีย เอาตัวนี้ก่อนครับอายุ7 เดือนนี่ครับพี่น้องครับ นี่ครับ ตัวนี้มีตำหนิแม่เพิ่นไอ้ ส้นข้างท้องด้วยหน่อยงัวใหญ่ส้นในคอด้วยครับท้องเพิ่นสิไข่แน่หน่อยหนึ่งแต่ว่าบ่มีผลหยังต่อการเลี้ยงดูหรอกครับพี่น้องครับ เดี๋ยวผมสิพามึงครับพี่น้อง มันจะชัด นะครับตรงข้างท้องเพิ่นนะครับพี่น้องครับ ไข่ประมาณนั้นแหละครับแต่ว่าไข่มาตั้งแต่เกิดมาได้บ่พอเดือนงัวใหญ่ส้นนะครับพี่น้องครับ ก็ต้องแจ้งพ่อแม่พี่น้องใส่ทราบเอาไปเลี้ยงเป็นแม่พันธุ์เอาไปเลี้ยงเป็นเนี่ยบ่เป็นหยังครับพี่น้องครับ ประกันให้ครับเอาไปเลี้ยงโดยความสบายใจครับ แล้วก็ แม่นี่ อายุ11 เดือนครับพี่น้องครับ นี่ครับ ส่วนแม่ใหญ่แม่แดงนั่น14 เดือนครับพี่น้องครับแล้วก็ตัวผู้นี่อายุ7 เดือนครับพี่น้องครับงัว4ตัวยืนอยู่นี่ราคาขายได้ครับพี่น้องครับ เอาไป 25,000 บาทพ่อครับพี่น้องครับ ครับ ท่านใดสนใจก็โทรมา 065-207-6884 พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดเลยเด้อครับพี่น้องครับขอขายยกเด้อครับพี่น้องครับบ่แยกครับถ้าแยกมันสิเป็นงัวแพงครับ ถ้ายกเราเฉลี่ยถือตกตัวละ6,250 บาทเลยครับพี่น้องครับ สูงต่ำดำขาวหน่อยไงคะกันไปแต่ว่าทั้งนั้นทั้งนี้คุ้มค่าเกินราคาแน่นอนครับกับงัวราคานี่ครับพี่น้องครับ นี่ครับมึงจะจัดครับพี่น้องครับ พ่อเลี้ยงเลยเลยครับพี่น้องครับ ย้ำว่าแค่ 25,000 บาทเด้อครับพี่น้องครับ ไกลก็200กิโลเมตรเท่ากับส่งแล้วก็บริการเก็บเงินปลายทางงัวไปหอดบ้านหอดซองก็ยังเก็บเงินกันเด้อครับพี่น้องครับนี่ครับเมืองชัดๆครับพี่น้องครับก็นี่ซื้อปรึกษากันภายในครอบครัว เห็นดีน้ำกันก็จ้องคอยซื้อนะครับพี่น้องครับกฎกติกาทั้งข้อกาอย่าโทษเล่นโทษตัวโทษต้มกันอย่าโทษความสะใจครับพี่น้อง มั่นใจว่าเจ้าของซื้อได้ เลิกงานมาเห็นชิปเวลาดึกๆดื่นๆก็โทรมาได้ครับพี่น้องครับว่าจะโทรมาซื้องัวได้ครับถ้าโทรมายืมเงินนี่งดไว้ก่อนเด้อครับพี่น้องครับจนปัญญานำอยู่ครับพี่น้องครับเพราะว่าช่วงนี้ หากำไรแทบบ่มีครับกำไรหลักร้อยครับบอกกันตรงๆครับพี่น้องครับ มันจะชัดครับผู้ใดหางัวแดง ไปเลี้ยงไปตั้งฝูงตามฟาร์มคนทุนหน่อยครับ นี่ครับ4ตัวไปน้ำกันคอกเดียวกันครับพี่น้องครับ เมืองชัดๆครับ ฝากเบอร์โทรศัพท์ที่หนึ่งนะครับ 065-207-6884 พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับกราบสวัสดีครับ